Next Normal ชีวิตวิถีใหม่ สนับสนุนโดย เฮโมวิสโก ผิวสวยจริงต้องแตงโมลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ จะเก็บอาหารในตู้เย็นอย่างไรเพื่อยืดอายุการใช้งานและความสดใหม่ หนึ่ง การแช่ผักควรแช่ในช่องด้านล่างสุด เด็ดใบที่เน่าหรือเสียออกก่อน จากนั้นนำกระดาษมาห่อปิดให้ทั่ว สำหรับมะเขือเทศ หอมใหญ่ หอมแดง และกระเทียม ควรเก็บไว้ในถุงกระดาษหรือกล่องพลาสติกในอุณหภูมิห้อง สอง ผลไม้ควรแช่ในช่องเดียวกับผัก และเก็บในถุงซิปล็อก เจาะรูระบายอากาศเพื่อไม่ให้ผลไม้อับหรือชื้นจนทำให้เน่าเสียได้ สาม การแช่ไข่ควรแช่ไว้ในช่องเก็บไข่ให้เอาด้านแหลมลง สี่ อาหารทะเลสดๆ ควรนำมาล้างให้สะอาด และนำไปไว้บนช่องฟรีซก็จะสามารถอยู่ได้ สี่ถึงหก เดือน ห้า การแช่เนื้อสัตว์ ล้างเนื้อสัตว์ให้สะอาด ซับน้ำให้แห้ง ใส่กล่องพลาสติกแล้วแช่ในช่องธรรมดา เก็บได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน หากต้องการเก็บให้อยู่นานเกิน สอง วัน หั่นเป็นชิ้น ใส่กล่องพลาสติกและใส่ในช่องฟรีซ สนับสนุนโดย เฮโมวิสโก ผิวสวยจริงต้องแตงโมลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ Next Normal ชีวิตวิถีใหม่